สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม Gg นะครับที่ช่อง Gg พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา นะหวยลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ 17 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้วก็ เข้าอยู่นะแต่ว่า เข้าเป็นตัวกันนะ เข้าเป็นตัวกัน 53 ตรงๆเลยเนาะ ให้ 4 กับ 5 นะ ฟัน 4ฟันไม่ถูกเลยนะครับผมงวดที่แล้วนะ ถ้าพี่ๆท่านใดได้จับตัวกันก็ ยินดีด้วยครับผม ถ้าไม่ได้จับก็ ไม่เป็นไรครับผมนะก็มาดูของวันนี้กันต่อเนาะ สำหรับหวยรัฐบาลไทย หวยไทยนะ ผมลงให้แล้วนะครับลงอยู่ที่ช่อง สำรองนะครับผมนะ วิเคราะห์ตัวเลขก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะ หวยรัฐบาลไทยก็จะลงที่ช่องนั้นเป็นช่องสำรอง ก็เดี๋ยวเรามาตามหวยลาววันนี้กันต่อเลย ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะถ้า พร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม สำหรับงวดที่แล้ว 3 ตัวบน 381 2 ตัวล่าง 53 เข้าเป็นตัวกันนะ 53 นะตรงๆฟันสี ฟันไม่ถูกเลย เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้ หวยลาวพัฒนาวันนี้เด่น ขอให้มี 6 กับ 5 มานะ วันนี้ ได้ 5 6 7 นะ 5 6 7 เอา 6 กับ 5 นะตัด 7 ทิ้งไป ก็จะมี 60 69 61 เลข 9 นะไม่ใช่เลข 4 60 69 61 50 59 51 ตัวกันนะครับก็จะมี 63 53 ออกไปแล้ว เอา 57 นะ 63 57 64 แล้วก็ 68 อ่ะ เน้นที่ 6 เลย เน้นที่เลข 6 ตัวเน้นนะครับก็จะมี 60 69 61 แล้วก็ 59 59 เนาะ อ่ะ หวยลาวพัฒนาเลข 2 ตัวครับผมนะ ก็นี่แหละ 6 กับ 5 ขอให้มี ขอให้มา ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเลข 3 ตัวครับผม 3 ตัว 609 601 603 619 613 แล้วก็ 691 691 693 นะ 613 อ่ะ 693 613 อ่ะ โอเคครับผม ก็จบไปแล้ว ลาวพัฒนาวันนี้ขอให้มี ขอให้มา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ